สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับวันนี้นะครับ ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับผมก็ลง ไถแปลงนานะครับผมก็เตรียมพื้นที่ เพื่อจี ได้ทำนาปีนะครับผม ก็เป็นการไถรอบสองนะครับผมไถพรวนรอบสอง พร้อมที่จะ หว่านนะครับผม ที่แรกผมเอารถไถนาเล็กนะผมรถไถนาเดินตามนะผมไถ ก็ไม่ไหวนะผมเป็นก้อนขี้ไถนะครับ เพราะว่างวดแรก ใช้รถ ไถใหญ่นะผมจอนเดียนะผมไถ เสร็จแล้วนะผมมันก็จะเป็นก้อนขี้ไถใหญ่ๆนะผมก็เอารถไถนาเดินตามไถก็ไม่ไหวครับผม มันก้อนขี้ไถมันใหญ่นะครับ ก็เลยต้องได้เอารถใหญ่มาไถอีกนะผม ทางดินก็แข็งด้วยครับ นี่นะผมเป็นจอนเดียนะครับผม50แรงนะครับผม ตัวนี้ จอนเดีย50แรงนะครับ ก็ บ่าวบอสจอนเดียมาถ่ายให้นะครับผม ให้แรกนะผมก็ มันเริ่มจากให้สุดท้ายเลยนะผมให้ที่อยู่สุดท้ายเลยนะผม ดินก็จะยังแข็งอยู่นะครับ รถไถเล็กก็ไถได้นะครับแต่ว่ามันจะลำบากนิดนึงนะครับผมเลยไม่ได้เอามาไถนะผมมันก้อนขี้ไถ มันแข็งด้วยครับผม แล้ว การที่เราเอารถไถเดินตามนะผมมาเดินตามรอยรถไถใหญ่นี่ลำบากมากนะครับผม นะขนาดรถไถใหญ่ยังลำบากเลยนะผมเนี่ย นะครับ ตัวนี้เป็น50แรงนะครับผมจอนเดียนะครับ ใช้งานถือว่าดีนะครับผม สำหรับ ไถนาแห้งๆนะครับ แต่สำหรับนาลมแล้วนะครับลงไม่ได้นะผม แบบนี้โอเคเลยครับไถไร่ไถ หดนะครับผมไถแห้งๆนะครับ ลงน้ำไม่ได้เหมือนคูบูต้านะครับ หนักนะครับรถหนัก นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็นคันเทร เอา ตรงนี้ใครมาไถวะเนี่ย อ๋อ ของนา รถอีแท็กมาไถนะผมนี่ ก็มาดูบ่าวบอสจอนเดียครับไถนะครับผม นี่นะครับ ก็นิ่มๆนะผม เครื่องแรงนะผม ตัวนี้เป็นเครื่อง3สูบนะครับ50แรงนะครับ เครื่อง3สูบ50แรงนะครับ5050D นะครับผมจอนเดียนะครับ ก็ไถ เตรียมพร้อมนะผม ทำยังไงได้นะครับผม มันต้องไถแล้วผม แถวนี้ยังไม่ค่อยมีใครไถนะผมฝั่งนี้นะครับโอ้มีแล้วนะครับผม นี่นะครับนาใกล้ๆนะครับผมตรงนี้เขาไถเตรียมพร้อมแล้วตรงนี้มันเป็นเลิงนะครับผมมันลึกนะครับ น้ำมันจะ แช่เร็วนะครับผม นี่นะครับ ก็การไถรถไถใหญ่ก็ดีนะครับผมก็ดีนะครับ ดีนะครับถ้าใช้ผาน ทีนะครับผมผานทีนะครับก้อนที่ไถก็จะละเอียดนิดนึงนะครับ จะไม่เป็นก้อนใหญ่นะครับ เนี่ยรอบต่อไปนะครับถ้าจะพรวนอีกรอบหนึ่งนะครับใช้รถไถนาเดินตามไถได้เลยนะครับผม รอบต่อไปนะก็คือรอบที่3นะครับ ใช้รถไถนาเดินตามไถได้เลยนะครับสบายนะครับ เพราะมันเริ่ม ละเอียดแล้วนะผมก้อนที่ไถเริ่มเล็กๆแล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็วันนี้พามาดูรถ ไถนานะครับผม จอนเดียนะครับ 5050D นะครับผมก็เป็น ไม่แน่ใจว่าตัวนี้น่าจะมีเทอร์โบหรือเปล่าครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับตัว50น่าจะมีเทอร์โบนะครับผม ไม่แน่ใจนะครับผม ปรับผานนะครับผม ก็ไม่ได้ไปถ่ายอะไรที่ไหนนะครับผมช่วงนี้นะครับเนื่องจากเจ้าของช่องติดโควิดนะครับผมก็เพิ่งรักษาหายนะผมเมื่อวานตรวจแล้วนะครับผมขึ้นขีดเดียวนะครับผมก็คือถือว่าฆ่าเชื้อไปหมดแล้วนะครับผม ก็ ติดโควิดนะครับ ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ นี่ก็ ไถนานะผมก็พอดี ตากับยายก็กักตัวอยู่นะผมก็ มานาได้นะผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะผมมาที่ นาตัวเองนะผมก็มาไถนานะครับ ก็ตรวจ ATK ดูแล้วนะผมก็ไม่มีเชื้อนะผมขึ้นขีดเดียวนะครับผม วันนี้ก็จะไถเตรียมไว้นะผม เตรียมพร้อมเพื่อที่จะไว้หว่านนะผม ปีนี้นะ น่าจะลงข้าวเหนียวหมดนะครับแปลงนี้ดูแล้วนะครับเพราะว่าเวลาเกี่ยวเวลาอะไรเราจะได้ไม่ ยุ่งยากนะครับ ถ้าเราลงข้าวเหนียวหมดเลยมันก็จะ เกี่ยวที่เดียวเลยนะครับผม เพราะว่าใช้รถเกี่ยวนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับผม2ไฮนี้นะไฮนี้กับไฮตรงนั้นจะเป็นข้าวเจ้านะครับ ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะลงข้าวเหนียวหมดน่าจะโอเคนะครับผม ข้าวเจ้าก็อีกแปลงหนึ่งเลยแล้วก็ค่อยแบ่งกินเอานะครับผมตัวนี้ก็ใส่ข้าวเหนียวไว้กินเลย กลัวไม่พอนะครับผมตัวนี้ประมาณ6ไร่นะครับที่เป็นนาอยู่ประมาณ5ไร่มั้งนะครับไม่ถึงนะประมาณ4ไร่กว่า ประมาณ4ไร่กว่านี่แหละที่เป็นนานะครับ รวมทั้งเถียงรวมทั้งตรงพื้นที่ปลูกหญ้าด้วยนะครับก็ประมาณ6ไร่นะครับฝั่งนี้นะครับผมประมาณ6ไร่ แต่ว่าขุดสระ ปลูกหญ้าปลูกอะไรนะครับผม ก็กินพื้นที่ไป เกือบ 2 ไร่กว่านะครับตัวนั้นเกือบ2 ไร่กว่ามั้ง อยู่ตรงนี้ประมาณ4 ไร่นะครับ ที่เป็นนา เป็นนาไม่กว้างนะครับผมแต่ว่ายาวนะครับผมนี่ไม่กว้าง อยู่ที่ประมาณ20 กว่าเมตรมั้งนี่ความกว้างนะครับนี่20 กว่าเมตรแล้วก็ยาวยาวไปนู่นนะครับเห็นไหม ยาวไปนู่นเลยนะครับ เป็นถังสีฟ้าเลยถังสีฟ้าไปที่ป่านู่นนะครับ ครับเถียงนาอยู่นู่นนะครับ ตรงนั้นจะเป็นตอไม้ยังคงเหลืออยู่นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็มา10 กว่านาทีแล้วครับผม ก็ขอ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะผมตั้มทีวีนะครับ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ประมาณ 3,000 กว่าคนแล้วครับผมก็ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมฝาก เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ